เออแล้วแต่เฮ็ดไปโลดแต่มึงเห็นยังไงนะ
เนี่ย เลิกงานมา ไม่ใช่เลิกหรอกแอบมา แล้วมาเห็น
พอเลยถ้ามึงเห็นอายมึงนะบอก
คนนี้เขามีเมียแล้วแต่เขาบอกเขามามาขอนอนด้วย เขาบอกเขาไม่ได้เป็นชู้
มึงลองมึงก่อน
ก็ คิดดูผู้ชายที่ไหนมันจะเชื่อเนาะ
มึงลองเบิ่ง บ่ได้มีอารมณ์มาเล่นนำนะ
เขาบอกว่าเขา
ไม่
ไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าไอ้ผู้ชายมานอนที่นอน นอนที่นอนผมเลย
แล้วแต่เธอบอก
บอกว่าเขาไม่มีอะไรกัน
อืม
เลิกงานมาเมื่อกี้เนี่ย ไม่เลิกหรอกแอบมา
มึงสิหยุดมึงก็หยุดบอก กูบ่เคยได้เรียกร้องหยังกับมึงเลยนะ ช่างคนที่สอง กูก็เคยพูดให้แม่ฟังอยู่ ห่วง โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยไปสกิ อยู่เลยเหรอ
ทำเหมือนห้องเขาเลยอ่ะ แหมมึงไม่เสียดายลูกสงสารลูกไม่เหลือตนลูกเลยเนาะ
มันอีหยังบอก แหม พายลงไปโลดในเฟซอะลงไปโลด
ทำเป็นห้องเลยวะ
กูบ่เคยแค่
เนี่ย
กูพายลง
เขาบอกว่าเขาให้ผู้ชายนอนตรงนี้ส่วนเขาทำเป็นมาปูที่นอนนอนตรงนี้
กูไม่ได้ทำเป็นปูเลยกูนอนอยู่ไหนอยู่แล้ว
อืมผ้าห่มมึงอยู่นู่น มึงนอนมึงห่มผ้าห่มอยู่แล้วนู่นผ้าห่มนึงนู่น
นี่กูอยู่สภาพนี้ ไม่ กูบ่เคยมาซีเรียสบอก
โอ้ กูนึกว่ามึงจะ คิดได้มึงรักลูกรักเต้าเนาะ
โอ้ยพอเหอะบอกกูเศร้าคิด
กูไม่เชื่อว่ามึงไม่เย็ดกันนะพูดตรงๆแล้ว
เอ้าแล้วแต่
พาผู้ชายมานอนในห้องขนาดนี้แล้วมึงบอก เนี่ยเนี่ย คนอื่นน่ะจริงๆเนี่ยนอนข้างนอกก็ได้เนี่ยนอนนอนตรงนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปนอนด้วยกันตรงนั้นถ้าเขามาอาศัยนอนอ่ะ จริงๆมันไม่ควรมาอาศัยนอนด้วยซ้ำ
เออเขาพากันมาก็จะกึ่งเป็นพงนี้ค่ะตลอด
แสดงว่านั่นแหละพาพากันมาเอากันนานหลายครั้งแล้ว
แต่แต่มึงจะคิดไง กูพอเลยแต่จะโพสไป